ฮัลโหลฮัลโหลโยได้ยินปะ ใครได้ยินไหมฮัลโหลมีคนได้ยินพี่ไหมกำได้ยินพี่ปะเฮ้ยมันกระตุกไหมอ่ะเพื่อนกระตุกปะทำไมพี่กระตุกอ่ะ
กำกำเปิดไอ้นั่นหรือยังลำโพงหรือยัง
ไม่รู้เลยอ่ะ
ไม่ได้ยินไม่ได้
เปิดแล้วเปิดแล้ว
เฮ้ยพี่กระตุกอ่ะ
เราคนดีต้องเชื่อใจกันย้ายเป็นห่านนะเปล่าหรือเป็นเป็ด
ทำไมทำไม พี่กระตุกอะสิตอนเนี้ย
โลเพศโลเพศ ยังไม่
กระตุกอ่ะ
ย้ายหายกระตุกยัง
ยังอ่ะมันเป็นไรอ่ะต้องรีเกมปะ กามไปไหนอ่ะ เบนมาเดินกับพี่ก่อนช่วยด้วยช่วยด้วยครับฮัลโหลมีคนอยู่แถวนี้ไหมฮัลโหล ฮัลโหล
เดี๋ยว
เคนนี่
ด้านหน้า
มันกระตุกอ่ะ
ด้านหน้า
ด้านหน้าคืออะไรอ่ะ
เอ้ยไม่ตายเยอะอันนี้ผมไม่รู้
พี่ ฮัลโหล
ไม่ผมไปเจอศพอะไม่รู้มันอยู่ตรงห้องไหนอะ
เฮ้ย พี่
เจอศพอยู่ตรงร้านอาหารใกล้ๆร้านอาหารนะแต่ผมไม่รู้ใคร
พี่ กำหรือเปล่ากำเดินออกมาจากทางนั้นน่ะ
ล่าสุดซีอีโอกำเดินผ่านผม
กำเป้าปอซ่าตุยเหรอปอซ่าไปกับกำนี่ตะกี้ปอซ่าไปกับกำนี่
กำหรือเปล่าไม่รู้
พี่ลงไปในท่ออ่ะ
ตอนนั้นผมเอออ่ะ
แล้วแล้วทันเจออยู่ไหนอ่ะ
ตอนไม่ตอนนั้นตอนนั้นผมทิ้งขยะอยู่แล้วเขาเดินมา
ใครอ่ะ
แล้วมันอยู่ใกล้ๆด้วย ตรงที่ตาซีโอกำ
อ้าวกำ
คุณมีอะไรจะพูดไหม
คุณมีอะไรจะพูดไหมจ๊ะ
ตอนแรกพี่ Jaew อยู่แถวไหนอะในแมป
อยู่ในท่อน้ำจ้ะพี่เพิ่งขุดออกมาจากท่อน้ำเลยอ่ะก็กำดิกำไม่พูดเลยเลยอ่ะ
ซีอีโอ หรือเปล่า
ไม่มั่นใจกดข้ามเลยนะพี่
มั่นใจสิกำอ่ะกำอยู่กับปอซ่าตะกี้ อย่าปล่อยพี่ไว้คนเดียวพี่กลัว มันมีแค่นี้หรอแมปมันมีตรงอื่นอีกปะ โอ้กระตุกมากเลยอ่ะ เฮ้ย เพื่อน ฮัลโหลได้ยินไหม
อะไร
ฮัลโหลพี่เห็นสีดำ
ฮัลโหล
ได้ยิน
วาร์ปอ่ะเคนนี่เดินไปไหนอะมาอยู่ดีเคนนี่หายอ่ะ
ครับฮัลโหล
มันก็วางไป
ผมไม่ได้ว่าเน็ตปิงหรือเปล่าพี่
หรอเป็นเคนนี่เดินผ่านพี่ตะกี้แล้วเคนนี่หายไปไหนอ่ะ
เอ๊ะสรุปใครเป็นเนี่ยมันไม่มี แจ๋วอ่ะ
Jaew หรือเปล่าเนี่ย Jaew หรือเปล่า
ฮะ เราเดินผ่านกันอะตะกี้
ไม่รู้ว่าผมเชื่อใจตัวเองเอา Jaew มันก็สีดำน่ะ
พี่ Jaew แล้วกันรอบนี้ผมโอนพี่ Jaew แล้ว
โอ้โห
อ้าว
ไม่มั่นใจก็ข้ามไปก่อนละกันทั้งนั้นน่ะพี่เห็นเคนนี่วาร์ปจริงๆนะ
โอ้โห
โอ
โอ้พี่ Jaew
้
บวชอะไรกันอ่ะ
ก็เลือกกันเลยถ้าไม่นี่ก็ข้ามพี่กดข้ามไปอะ อะไรอะ
อ้าว โอ้
เออทุกคนครับ
คืออะไรอ่ะอุ้ยชนะ
แล้วพี่เจ็บไปดิ
โอ้โห
เออ เออทุกเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บแป๊บแป๊ บ
no idea
ว่าไงจ๊ะว่าไงจ๊ะ
ขอขอคุยหน่อยขอคุยหน่อย
ได้เลยคุยเลยจ้ะคุยเลย
ขอคุยหน่อยครับ คือคือพี่ Jaew อะพี่ Jaew เขาบอกเขาปิงใช่ไหมผมนี่อุตส่าห์ทำหน้าที่ดีมองดูว่าจะมีใครมาฆ่าไหม
อ้าว แล้วเขาปิงจริงไหมเนี่ย
พี่ Jaew หยิบปืนขึ้นมายิงผมอะคิดดูดิ
ปิงจริง ปิงจริงปิงจริง
เขาไม่ได้ปิงเหรอ
เขาหยิบ